เราเคยไปเที่ยวงานบุญที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ทางเหนือเขาเรียกว่างานปอยหลวง มีขบวนแห่ผ้าป่า มีลิเกดนตรีก็เหมือนกับงานวัดทั่วไป หลังจากเที่ยวงานแล้วตอนนั้นก็พลบค่ำพอดี เพื่อนบอกว่าขับรถกลับกลางคืนอันตราย ค้างที่บ้านเราก่อน ตอนเช้าค่อยกลับไป เราก็โอเค นอนก็นอน ตอนนั้นมันมึนจากฤทธิ์เหล้าด้วย บ้านเพื่อนเราเป็นบ้านไม้สองชั้น เรานอนชั้นบน กลางโถงบ้าน ส่วนเพื่อนมันเข้าไปนอนในห้องของมัน ตอนที่เราเดินขึ้นไปบนบ้าน เจอมุ้งกางเต็มโถงเลย เห็นคนนอนในมุ้งเต็มไปหมด เรายังเดินหลบเท้าคนที่นอนอยู่เลย คิดในใจรุ่นพี่ที่มางานผ้าป่าด้วยกัน เขากลับกันหมดแล้วนี่นา ช่างเถอะ นอนดีกว่า ตอนนั้นเราสึกได้ถึง บรรยากาศที่เอ๊ะทำไมมันเยือกเย็น แล้วก็ตามด้วยเสียงหมาหอนรับกันอย่างโหยหวน เราก็ลุกสู้ขึ้นมาทันที รีบกางมุ้งแล้วก็คุมโปงหลับยาวจนถึงเช้า เราตื่นขึ้นมาเหลือเราอยู่มุ้งเดียว ขี้เหล้าบ้านนี้ทำไมตื่นแต่เช้ากันดีเนาะ เราคิดในใจ หลังจากเก็บที่นอนแล้วก็ตามหาเพื่อน ถามว่าเขาไปไหนหมดอ่ะ เมื่อคืนน่ะนอนกันเต็มโถงบ้านเลย เพื่อนก็บอกว่าใคร ใครที่ไหน มีมึงคนเดียวนี่แหละที่นอนบนโถงบ้าน อ้าว แล้วที่เห็นนอนกันเกลื่อนเมื่อคืนน่ะ คืออะไร ว่าแล้วก็ขนลุกอีกแล้ว